มันมองเห็นค่าเงินค่าเงินคนอื่นด้วยเหรอเวลาตายอ่ะอันนี้ไม่เคยเห็นค่าเงินคนอื่นเวลาตายเลย
หมายหมายถึงหมายถึงใน
ไม่
เฮ้ยอย่ามาแตะหลังอย่ามาแตะ
Steam หรือเปล่า
อย่ามาแตะ
แต่ไปแล้วไง
อย่ามาแตะ
หมายถึงใน Steam
อย่ามาทะลึ่ง
ไม่อ่ะเหมยดูในนี้แหละมันไม่ได้เห็นค่าเงินคนอื่นแต่เวลาตอนทุบอะมันขึ้นเลขว่าติดลบเท่าไหร่
อ๋อ เอ๊ะทำไมใจการมันเหลือแค่หกพันแปดปะปกติมันเจ็ดพันขึ้นนี่ไอพี่โนมทำพังก่อน
ใช่ประมาณนี้แหละอืมพี่เราไปไหนวะ
วิ่งไปนู่นละ
ต้องจับข้างล่างต้องจับข้างล่าง
โอเคช่วยจับหน่อยปล่อยมือ
นี่ จับข้างล่างสุดอ่ะ แล้วก็เลื่อนอ่ะ
แหม
แล้วก็เลื่อนอ่ะ
อ่าฮะ ทำดี
ช่วยด้วย
ยอด เออช่างมันเถอะ อย่าให้พี่โนจับแจกันก็พอ
อะไรที่ทำไม
ว้าไม่มีอะไร
จะจับใจกันพี่มันบอบบาง พี่แข็งแกร่งเกิน
อืม มันตีเหรอเราอ่ะ
<laughs> หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วไปแตะมันทำไม
เกี่ยวนะ ก็เอาให้มันรู้เฉยๆไม่ต้องไปแตะมัน
แทนที่จะกระโดดเฉยๆก็พอ
เออ เอาดิ
ถ้าเจอไอ้ตัวนี้คือห้ามไปแตะมัน
โทษอีกดิ โทษ
ปล่อยให้มันวิ่งตามเราก็ไม่เป็นไรนี่เนาะ
โทษกูสิว่ากูเป็นคนฆ่าคุณเหรอแล้วคุณเหมยโทษผมสิ
ห้ามห้ามจับมันห้ามจับมัน
ใช่แน่นอน
เอา
เนี่ยทำอย่างเงี้ย
ไอเป็ดจุ่มน้ำ เป็ดจุ่มน้ำเขียว
เป็นจุ่มนะ ไปตายแล้วเหรอ
เฮ้ยจับมันได้ด้วยเหรอ
ต้องให้มันโดนก่อน
มัน มันสลึมสลือไง
เรียบร้อย ถอนขนเรียบร้อย
อืม
<laughs> เรียบร้อยโดนไปหนึ่ง
ลูกปืน
เฮ้ย ลูกปืนมา
อะไรไหมฉันไม่เรื่องจะบอก
นะ
ไปสอง เองอย่ามาทำซ่า โอเคต้องเล่นด้วยความเงียบครับถ้าเกิดพี่ปืนมาเรา เราเสียงดังไม่ได้นะเราพูดนี่เขาได้ยินนะ ทำอะไรก็ต้องระวัง ปืนมา เฮ้ย ละ เข้าตู้แล้วครับผม น้องเป็ดน่ารักออกโอ้น้องเป็ดอย่างหลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาทำไมวะเนี่ย มาทำไมอะพี่ ไปนู่นแล้วครับ คนอื่นไปไหนกันเนี่ย โอเค
พี่โอมาช่วยโค้ดที่หน่อยพี่
ไอ้ลุงปืนอยู่ตรงทางไอ้นี่เลยอะทางที่ผ่านเราอะ ที่เราต้องเอาของไปขายอะ
ฉันต้องไปเอารถมาเพราะว่า
เข้าตู้ก่อนเลย
มีของชิ้นใหญ่อะ
ต้องเอารถมาด้วยเหรอยกคนเดียวไม่ไหว
งั้นพี่ถือเรียกกันไปพี่ถือไม้กวาดไปเลยปะ
ซื้อ นี่ไงเอาไปโชว์เลย เดี๋ยวพี่ไปโชว์เลยบิ๊ก
ไหวปะล่ะ
นี่ไงดูพี่ดิ
โอเคงั้นพี่ถือไปนะ
มีลุงปืนอยู่ดิลุงปืนดูต้นทางให้หน่อยดิ
พี่พีอะพี่พีให้พี่พี
มีฝั่งนู้นน่ะเนี่ยตรงไปฝั่งเนี้ยมีมีลุงปืนอยู่
ดู เดี๋ยวนี้ไปเอาของอยากกินนะ
ยกไม่ขึ้นอ่ะต้องเอาเข้าไปนู่นเลย พี่ปืนไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่ปืนอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังปืน วางของเสร็จปุ๊บกดเลยปืน
หมื่นหกแล้ว เหมยอะไรได้ฟื้น
ปืนอยู่ข้างหลัง
ขอโทษ <laughs> เมื่อกี้มันยิงมาโดนกำแพงครับไม่โดนผม เอาเอายังยังยัง ใครก็ทำอะไรเสียงดังตรงนั้นวะน่ะ เดี๋ยวพี่ปืนเขาก็ยิงเอาหรอก อย่าเสียงดังสิเดี๋ยวก็เดินกลับมาอีก ปิ๊ก
ช่วยยกอันนี้หน่อยไม้กวาดเนมบัตอะ
เห็นรถไปชุบเหมยก่อนนะถ้างั้นนะ
ครบแล้วครบแล้วเอาเลย
มันต้องตั้งนะพี่พี่อย่าเพิ่งเอาเข้านะพี่อย่าเพิ่งเอาเข้าพี่โอ
แนวนี้ไม่ได้เหรอโอ้ยต้องตั้งเหรอ
ต้องเอา มันแนวนอนไม่ได้มาไอที่สูบมันจะพัง
มัน เออมันจะตั้งยังไงอะ
มันจะพังของ
ตั้งยังไงหนุ่ม
ก็ก็ตั้งอย่างนี้ไงพี่ถือถือข้างบนไว้นะเดี๋ยวนี่จับข้างล่างเอ้ย
โอ้ยเจ้าเพื่ย
อืมนี่บอกว่าถือข้างบนไว้
<laughs> อ่าอ่าพี่ถึงข้างบนละตั้งละ ตั้งสุดละบิ๊ก
พี่มาเข้ามาพี่เข้ามาพี่เข้ามาดันเข้ามาเออเออ
ได้ปะปล่อยเลยนะเฮ้ยได้ด้วย
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยได้ปล่อยเลย
สวยสวยสวยเอารถเข็นออกมา
เราเหมยเราเหมยเกิดแล้วไปชี้ตัวคนร้ายเอาเองนะเหมย
<laughs> โอ้ยอย่าไปยุ่งกับเป็ด
อ่ะเด้ บอกมาเด้ใครเป็นคนฆ่าดิบอกมา พูดมาสิ
โอเคเงินทอนหกพันสาม
อีโนอะ
โอ้ยหัวกะโหลกกอบลิน แล้วก็มีแจกันด้วย เอาเท่าไหร่เนี่ย สองพันสี่ร้อยอู้แพง ไอ้นี่อย่างแพง
โอ้โหเอาไปขายที่ไหนเนี่ยในตู้ไม้ผีสิงเนี่ย
ต้องไปหา checkpoint ก่อนเจ็ดพันสามร้อยแล้ว
อ้าย มีชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งเหมย
ทำไมบิ๊กต้องทำเสียงแบบว่ามีเสียงลมอะอะไรเงี้ย เป็นร้อนในป่ะ
เกียร์พี่เอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
<laughs> นี่ไง checkpoint อยู่นี่ โอเค
ขนกล่องมาพี่ไปไปเอากล่องไม้นั้นมา
สองหมื่นกล่องใบไหนอีกอะ
ในห้องเมื่อกี้
ห้องเมื่อกี้มีกล่องด้วยเหรอ มันมีชั้นบนนะ
นี่ กล่องใหญ่กล่องผีสิงอ่ะเดี๋ยวก่อนรอก่อนไหมมันไอ้กล่องนั้นมันใหญ่มากมันจะบังทาง ไปพี่
ไหนโอ้กล่องนี้เหรอสองคนเหรอจับข้างล่างสุดนะบิ๊ก
ถือข้างล่าง
ต้องจับล่างสุดแล้วตรงกลางๆอ่ะ
ถือข้างล่าง
ล่างสุดแล้วก็ตรงกลางๆอ่ะ
อ่า
เนี่ย
ไปพี่จับไป เดี๋ยวตามมองไม่เห็นทาง
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นบิ๊กใจเย็น พี่มาไม่ได้วะโอเคพี่ต้องดูดเข้ามาใกล้ๆตัววะ พี่นำเอง
ไป
พี่นำเองน้องแต่พี่มองไม่เห็นทางนะพี่นำมั่วๆนะ ใครก็ได้ดูหลังให้หน่อยจะตกลาวาหรือเปล่า
เดี๋ยวเร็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 วจุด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 เร็ว
มาดูต้นทางก่อนได้ไหมโอเคมาตามมาตามหรือมีได้เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
มันล้มเหรอ
อะไรก็ได้ที่ไม่ล้มอ่ะ
โอเคโอเคจับด้านบนด้วยคนนึง สองหมื่นหนึ่งเลยนะอันนี้คือระวังลาวาด้วยนะทุกคน
โหลดราคาแล้วพี่มันกระแทก วางก่อนไหม
ก็ยังก็ยังเกินอยู่นะ
มันเหมือนจะล้มเลย
พยายามดูดมาฝั่งนี้อยู่โอ้ย มันชนรถอะ
โอ้ย ไม่เกินละเกินละเหมยไม่เกินละ
เฮ้ยถ้าเกิดเราเข้าต้องดันรถเข้าตามเลยนะ
ไม่ก็ยังเกินเกินอยู่เกินอยู่อีกร้อยกว่าบาท
เกินเกินเกินแต่ว่าต้องดันรถเข้าตามเลยดิ ดันรถเข้าตามมาเลยดันรถเข้าตามมาเลย
ได้ได้ได้
โอเคเรียบร้อย พี่เป็ดมาว่ะใหญ่ใหญ่นี่มันนะ
ทำอะไร พี่โน พี่โนเล่นเล่นกับลูกปืนอีกแล้วเหร
เราต้องห้ามจับมันอะเราต้องทำยังไงมันถึงใจเนี่ยไอ้เป็ดตัวเนี้ย
อย่องไปเรื่อยๆพี่พี่มันไม่ยิงเราหรอก
มันไม่ทำอะไรเราก็จริงแต่ว่าเรามีวิธีทำให้มันหล่นลาวาได้ไหมเอารถเข็นดันมันเอ้ยเอ้ยล่วง
ไอเป็ด โอ้ยนี่
<laughs> เรียบร้อย
นี่ไง เอารถเข็นชนแม่งเลย
บิ๊กนู่นไปลูกแก้วไปลูกแก้วมันลูกแก้วมันอยู่นู่น แตก
อะแต่ว่า
ทำเสียงแบบมีเสียงลมบ่มซะด้วยเสียงลมซะด้วยน้องน่ารัก
ดีเลย ชาร์จแบต
ชาร์จแบต
พี่โอไม่เลือดเท่าไหร่พี่
พอแล้วพอแล้ว
พี่มีสี่สิบ
มาเอามาเอามา
แค่นี้ก็โอเคแล้วบิ๊ก
หันหลังมา
สี่สิบก็โอเคแล้วมันไม่น่าโอ้ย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 เดี๋ยวชนพี่ลงลาวาอย่างเดียว
อ่าโอเคแล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่แล้วแต่
ไว้เอาของก่อนไหมล่ะ
มาแล้วนะ
เอ้ยรอก่อนดิบิ๊กโหรีบไปไหน
<laughs> ก็เหมยเดินช้า
เดินช้าเลย
เขาก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังปะ
พลาสติกเดินชนพลาสติกเดินชนโป๊กปังโป๊กปัง
ไอ้ชั้นบนมีของว่าพลาสติก
ไม่รู้พี่ขึ้นไปดู
เราไม่ไปดูก่อนเหรอเขียนรถไปนู่นเหรอ
ไม่นั่น
ขึ้นไปดูขึ้นไปดูนี่ลงมาข้างล่างละ
บิ๊กลงไปดูด้านล่างงั้นเราขึ้นไปดูชั้นบนแล้วกันเนาะ ยังไม่มีใครมาค้นเลยเนี่ยประตงประตูยังไม่ได้เปิดเลย มีของแน่ๆแหละนี่ล็อกเกอร์ อืมเอาดีๆนี่ไงเอา ยกไม่ได้ ไม่มีอะไรเลย อ้าวแล้วไง
โอเค
มีแต่ความว่างเปล่าไม่เหลืออะไรเลย
สองคนนั้นไม่ได้ยินเสียงสักพักหนึ่งแล้วนะ
โอเคตอนนี้มีหมื่นสามแล้ว ที่ checkpoint มีหมื่นสามแล้วครับ โดนด้วย
นัวนัวเนาะ
เหลือสามสิบ โอ้หัวใจจะวาย โอ้ my god อะไรมันจะเยอะขนาดนั้น โอเคเรานั่งรอครับผม ไปกันหรือยังวะเนี่ย กูไม่มอนเยอะเกิน มอนเยอะเกินไปไหม ตัวระเบิดก็มา ห้องนี้มันห้องปิดตายเนี่ยถ้าเกิดมีตัวไม้ใกล้นี่คือเราหนีไม่ได้เลย
โอ้มีหัวกะโหลกระเบิด
อย่าบอกนะว่าเห็นเราอะ อย่าบอกนะว่าเห็นเราอะ
โอ้ระวังนะมันระเบิดสายตานะ
โอเคปลอดภัยครับผม
จุดจุด
อุ้ย
แม่งระเบิดใส่
อะไรระเบิด
กู
ทุกคนอยู่ไหนกัน โอเค
ใช่ใช่ขึ้นมาขึ้นมา
จัดการแล้วเหรอบิ๊ก
จัดการเลยพี่มันจัดการเราด้วย ระเบิดใส่เกือบตายละดีนะเลือดเยอะ
<laughs> เอ้ยของของพอแล้วนะอยู่ที่นู่นก็หมื่นห้าแล้วนะน่ะอุ้ยชูใครยิงเลเซอร์เฉียวหน้าไปนิดเดียว
ปืนลูกปืน
บิ๊ก ทำพี่เกือบแตก มาโดน เดี๋ยวผมรอดมาเองผมรอดมาเอง นะมาดินะ ทางนี้ นะ <laughs> บิ๊กไปดวลปืนกับไอ้นะเหรอ เนี่ยพี่พยายามล่อเสียงอยู่นะนะฮัลโหล ฮัลโหลนะ โดนปะ จุกไง ลุงพลไงลุงพลเกมนี้ผมก็จุกมาแล้วไง เรียบร้อยยังบิ๊ก
ครับพี่
โอ้ยช่วย โอ้ กระเด็นเลย จะจุ่มลงบ่อซะหน่อยโอ้โห จะจุ่มน้ำซุปเขียวซะหน่อย เฮ้ย เจอกันเร็วจังอะ สวย
โดนโดนระเบิดระเบิดใส่
นี่เนี่ย ร่วงไปอีกหนึ่ง เฮ้ยบิ๊กโอ้โหตู้นี้อย่างแพง
จริงพี่จะตายแล้วแต่ละหกโดนระเบิดใส่หน้า
พี่เหลือสามสิบโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเคาะหน้าพี่จะตายแล้ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 เลือดเหลือสิบห้า
อ่ะ อ่ะอันนั้นมันโดนเองนะไม่เกี่ยวนะ
โอ้โหพี่ เราจะตู้นี้ไปเองดีวะเนี่ย ลากตู้นี้ไปคนเดียวได้ปะ มันก็ลากได้อยู่นะ แต่ราคามันจะลดลงไปเรื่อยๆครับ จะลากเข้า checkpoint ยังไง พยายามดันเหรอ โอเคผมจะดึงมาครับ
ถือไม่ไหวแล้วพี่โอวางไว้ก่อน
เนี่ยพี่จะพี่จะลากอันนี้ไป
เดี๋ยวค่อยถือ
มีอีก มีอีก
เดี๋ยว โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอหน่อยขอหน่อย ทำไมมันเป็นที่เมาส์ก็ไม่น่าใช่นะเกมหรือเปล่าไอ้ที่ถือไอเทมแล้วสะบัดสะบัดเนี่ย
อืม
พี่ลากหมื่นแปดมา
เท่าไหร่อ่ะ
หมื่นแปด
เอาอันนี้ออกก่อนเหรอ
เออ
งั้นเอาหมื่นแปดใส่
ใช่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเอาของข้างในออกก่อนไม่งั้นมันเกินมันเกิน
ก็เอาของข้างในออกด้วยเออ
เอาใส่รถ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 
เอ้ยจุ๊บ
อุ้ย มีคนโดนของทุบหัวอีกแล้ว
ต้องช่วยกันยกไปตั้งไว้ด้านในไหมเฮ้ย
เอ๊มันต้องใน
เอออย่าไม่ต้อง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 ไอไอพีปล่อยไว้ก่อน
มันต้องในสุดนะไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวค่อย เอาลากมันเข้า
ทำไมก็ใส่ไว้ในรถก็ได้ปะ
ไอ้มาเอาไอ้นี่
เฮ้ยเอ้ยอย่าไปโดนเป็ดนะอย่าไปโดนเป็ดนะพังข้าวของ เอารถเข้าพร้อมกันสองคันนะ
ลุงปืนลุงปืนมาลุงปืนมา
เกือบแตก
โอชิต
นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเรื่องว่ะ
ใครบอก
เฮ้ยบิ๊กฆ่าลุงปืน
เอาเรื่องว่ะ
ใคร
ได้เหรอบิ๊ก
ใครบอกให้ล้มใครบอกให้ล้ม
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเดี๋ยวเอาเอาใส่ก่อนเอาใส่ก่อน
มันเกินมันเกิน
เอาใส่รถดีกว่า
เร็วเร็วเอาใส่เร็วสองคนเร็ว
พี่โน่ดูดไกลจังวะนะดูดอยู่ข้างบนนู้น เฮ้ยต้องมีรถอีกคันนึง
โน่
ใส่
เข้า
พี่โน่พี่โน่เร็ว
นะเสร็จแล้ว
โอเคได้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 
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กล่องตู้นี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาก่อนเอาก่อน เอ้า
เอา
โอ้โหแล้วแม่งพอดี เหลือครับ
โอ้โห
ขาดทุนกว่าเดิมอีก
เหลือกี่หมื่นนะ
โอ้เชิต
เหลือสามหมื่นนะ
อืม
ของไม้มันชิ้นใหญ่เกินนะดิลังไม้อะ
พี่หนอได้จะถาม
ไม่ได้หรอไม่ติดหรอเมื่อกี้
ว่า
ติดพี่เราออกมาก่อน
ไม่แล้วทำไม
เห็นได้เหรอ
ทำไมพี่โนไม่
เฮ้ย
ไม่วางวางพีสักทีแล้วจะได้ช่วยกันเป็น
อ่า โอ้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 แตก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  ว้าว โอเคเดี๋ยวรอ Energy รีเสร็จครับผมเราก็จะวิ่งเข้าไปเลย วิ่งกลับฐานทัพเราเลยมาแล้ว อ่าเราคือผู้เหลือรอดตั้งใจดูเกินลืมพิมพ์ <laughs> เอา เดี๋ยวพลาสติก พลาสติกไปไหนอะ เอ้ยพลาสติกมาทัน ตึง เฮ้ยตัวระเบิดมายกตี้แล้วเนี่ย
โอ้ยของขาดทุนไปตั้งหลาย
ยกตี้แล้วเนี่ยทุกคนโอ้ยทันเว้ย หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย